แล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เออ เออ
แม่นๆเด้อจ้าแม่นๆเด้อจ้า
โอ้ยแม่นๆเด้อ
สาธุ
วันที่17หมู่เฮามาเลยเนาะหมู่เฮา
เบิ่งมือเบิ่งมือ สิงแล้วสิงแล้ว ปูมาแล้ว เออ990แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ อาจารย์ป้อมเมืองสารคามนะครับมาลงเลขที่ หลักกิโลเฮียนให้โชค ถามเราเด้อ ถามเอางวดนี้สิบอกตัวใดสิให้เลขตัวใด ขอให้เฮ็ดทำกลางสายฝนเลยมื้อนี้ขอเอา3ตัวตรงๆ ฝนตกครับพี่น้องฝนตกครับมื้อนี้อาจารย์ใบ้อาจารย์ป้อม เมืองสารคามนะครับมา ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับทางช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ มาแล้วครับอาจารย์ป้อมเมืองสารคามมาแล้วครับ ขอ3ตัวตรงๆเด้ออาจารย์เด้องวดนี้ สาธุสาธุ ขอ3ตัวเลยนะอาจารย์งวดนี้ อาจารย์ป้อม เดินทางมาหลักกิโลนี้ครั้งแรกนะครับ สาธุ สาธุสาธุ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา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  เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับเอาแล้วครับ งวดนี้ขอ3ตัวตรงๆครับ เอาแล้วครับพี่น้องอาจารย์ป้อม เมืองสารคามมาแล้วครับ สิงแล้วสิงแล้ว สาธุเด้อตาเซตาจันเด้อมื้อนี้นะอาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อมเมืองสารคาม มาขอโชคขอลาภหม่องนี้เทื่อแรกครั้งแรก ก็ขอให้ได้สามตัวตรงๆเด้อ เอาจริงแล้วครับ ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับ ฝากกันกดแชร์ไปเด้อแบ่งบุญแบ่งปันแบ่งโชคแบ่งลาภครับช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ โค้งสุดท้ายแล้วดูว่า อาจารย์ป้อมจะได้เลขอะไรเนาะงวดนี้นะครับ อยู่ที่ศาลตะเซศาลยายมีศาลตะจัน หลักกิโล10 ล้าน หรือว่าหลักกิโลให้โชคแห่งนี้นะครับก็ถือว่าให้โชคกับ FC ให้โชคกับพ่อแม่พี่น้องถือกันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน นะครับบางคนก็ได้หลายล้านหลายสิบล้านนะครับ ก็ร่ำรวยจากหม่องนี้ก็หลายคนนะครับบ่ว่าสิเป็น มาขอโชคขอลาภด้านหน้าที่การงานก็หลายนะครับพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุใครพิมพ์ก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อาจารย์ป้อมเมืองสารคามนะครับมาแล้วครับผม มาแล้วนะครับ แชร์กันไปเด้อพี่น้อง ใครแชร์ก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กัน วันนี้อยู่ที่ศาลตะเซศาลยายมีศาลตะจัน แล้วก็ปู่ย่าเพชรปู่ประหัตนะครับ เบิ่งบรรยากาศสดๆนั่งพี่ผู้ใดอยากได้สามตัวตรงๆมาเอากับอาจารย์ป้อม เซแล้วเซแล้วเซแล้ว อาจารย์ป้อมเซแล้ว ขอสามตัวอาจารย์ สามตัวสองตัวเด้องวดนี้เพราะว่ามื้ออื่นเลขสิออกแล้วเด้อ มื้ออื่นเลขสิออกแล้ว ใครเข้ามาพิมพ์สาธุสาธุนะครับ ใครพิมพ์ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับวันนี้มา ขอโชคกลางสายฝนเลย สำหรับผู้ที่เข้ามาชมกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกันพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็ขอให้ มีโชคมีลาภขอให้ถูกหวยเอ้า เอาแล้วเอาแล้ว อาจารย์
เป็นอะไรเนาะอาจารย์เนาะ
อะไรอาจารย์ ขาสั่นเหรอพี่น้อง ขาสั่นเหรอครับ มันจะล้มนะครับ ระวังหมเด้อประเทศนี้ ครับผมใช่ครับ สาธุ อะไรอาจารย์ อาจารย์ใบ้นะครับอาจารย์ใบ้ครับพี่น้องอาจารย์ใบ้ เมืองสารคาม มาแล้วครับมาแล้ว
เป็นตัวไหนเนาะอาจารย์เนาะบอกแน่
สาธุสาธุ ปูมาแล้วปูมาแล้ว ปูมาแล้ว เบิ่งมือเบิ่งมือประเทศนี้ยังไงน่ะ ฮึบ 9 9 9 9 9 ฮะ
5 4
54 บ่
5 4 4 5 0
0
90เหรอวะ
9 9 9แม่มันขึ้นมาพร้อมกัน
เออ90
90เอา อีหยังล่ะบัดเทื่อนี่
ขออีกตัวหนึ่งอาจารย์
90ละเอา
ขออีกตัวหนึ่ง
อีหยังน้อนี่น้อ เอาเบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเบิ่งชัดๆเด้อเฮ้ย0 940โอ้
904
904 904พี่น้อง
904
904ครับ มื้อนี้ฝนครับฝนแห้งๆนี่ ทำกลางสายฝนเลย อิหยังอ่ะกระดิกนิ้วแล้วกระดิกนิ้วแล้ว
904
กระดิกนิ้วแล้วคุณเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา ใครเห็นตัวไหนก็พิมพ์นะครับใครเห็นตัวไหนก็พิมพ์ตัวนั้นเด้อ ผมว่า940แหละครับ
ผมเห็น904ครับ
โอ้904เนาะ
ครับ
904เขียนในเด้อเขียนน้อยๆเขียนตัวน้อยๆไว้ก็ได้เขียนตัวใหญ่ๆก็ได้เก้า
เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนเอง
ให้อาจารย์เขียนเอง เอาล่างครับล่างขึ้นมาแล้วครับเบิ้งอีดีครับ
7
อีหยังนี่7
ครับ
7ครับ7 7 7
7 7
7ละครับ7ละครับ เอ้า7อึส อึส ฮึบ
70ครับ 70
0 0 7 0 0เฮ้ยล่าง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 
ล่าง ล่างล่าง 70
ล่างล่าง
ล่าง 70
ล่างครับ เออ
เออ
เออ เป็นยังไงอาจารย์ เออ ชัดเจน
แห้งๆครับเขียนเลยนะครับ
ฮะ
ครับ 9 0 4
เออ
7
7
0
0
นี่ครับพี่น้อง
เฮ้
เบิ่งเอาครับ
นี่บ่
ครับ
ใช่บ่อาจารย์ ไปนั่งเห็นยังไง
ชัดเลย 904
ตัวนี้เลยบ่อาจารย์
70
สาธุสาธุสาธุอ่ะกราบกราบเอา นะครับคุณผู้ชม
904 70
ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ904แล้วก็
ครับ
70นะครับอาจารย์ป้อม
ล่าง 70ล่าง
ฮะ ลาง70
ล่าง70
ปูไฮบ่ ฮะ ว่า เห็นอยู่ตรงไหน
ครับ
เทวดาโอ้ข้างเข้า
ฤาษี
ฤาษี
ครับฤาษีให้
อ๋อฤาษี ฤาษีอยู่ตรงไหนอาจารย์อยู่ตรง บนศาลนี่บ่
ฤาษีอยู่ตรงไหนฤาษีอยู่ตรงไหนโอ้อยู่พุ่นครับอยู่ศาลพุ่นครับ
ฤาษีตรงไหน ตรงข้างบนศาลเลยบ่ บนศาลไหนศาลใหญ่เนี่ยศาลตะเซนู่นบ่
อยู่ข้างบน โอ้อยู่บนศาลเลย
บนศาลตะเซบ่อาจารย์ ตรงนู้นเลยบ่ อ๋อ อยู่บนศาลตะเซ ครับ เขานั่งอยู่ตรงไหนอาจารย์
904
อาจารย์เขานั่งอยู่ตรงไหน ข้างเข้าฤาษี
อยู่นู้นอยู่ข้างบน
ฤาษีอยู่ข้างบนศาล
ฤาษีอยู่ข้างบนศาล
นั่นบ่นั่ง เป็นยังไง ข้างเข้าใหญ่
ฤาษีฤาษีหนวดยาว
ให้ตัวไหน ให้70ฤาษีให้70นะครับคุณผู้ชม
ล่าง
ฤาษีให้70ล่าง ครับ โอ้ ลอยไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไร ให้70ใครแปลได้แปลให้ผมด้วยนะครับ อ้าวใครแปลได้แปลให้ผมด้วยเด้ออ้าวทำไม้ทำมือบอกหน่อยผมมีล่ามแปลแล้วอยู่ข้างใน นี่ ครับ ครับครับ อยู่บนฟ้า อยู่บนสวรรค์ ฤาษีให้ นะครับ FC สาธุสาธุขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยทุกๆคนเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ904แล้วก็70
กี่เปอร์เซ็นต์ 10,000%
1000% อาจารย์ป้อม 1000% มาแล้วครับมาแล้วอาจารย์ป้อมเมืองสารคามมาแล้วนะครับ มาให้ FC มาให้คุณผู้ชมนะครับได้ถูกหวยรวยเบอร์กันเด้องวดนี้สาธุสาธุ ขอให้มีโชคมีลาภกันนะครับ ให้ตัวนี้904ครับ เยี่ยม ฟันธงฟันธง ฟันธง
ไป904
กินแล้วสิอันเอามาให้กินไปดูโรงงานครับแวะป้ามาให้กิน
โอ้เคยเอามาให้หลายเทื่อแล้วบ่นี่
โอ้ยข่อยเห็นแต่อยู่นั่นพุ่น
รับที่ปูนไปดูค่ะ
บ่เคยเห็นแต่อยู่พุ่น
มันนี่ก็เอามาสองเทื่อ อย่า
บ่
เหลือ
นั่นเด้อาจารย์ป้อมมาตัวน่ะนอนของรออยู่นั่น
ฮะอาจารย์ไหน
อาจารย์ป้อม
มันค่อยมาดู
อาจารย์ป้อมทางไหน
อาจารย์ใบ
บอก
โอ้ที่เพิ่นไปได้นั่นบ่
แม่นเพิ่นนอนอยู่นั่นน่ะ เพิ่นมีเลขให้อยู่ตัว
บ่ไปขอในเพิ่นได้เป็นหยัง
ไปขอเพิ่นว่าเพิ่นนอนอยู่
โอ้ยขอว่าขอเนี่ย
ไปแหลมเข้าไป
ไปขอเพิ่นเลยปลุกขอโลดให้เขียนให้โลด
เนาะ
ไปขอว่ะมันโอ้ยว่าสิมัน
ป้าเพิ่นปากกาอยู่
สิพาไปเอาเลขกับอาจารย์ป้อม
เอออาจารย์
แม่
เพิ่นมีอาจารย์หาเพิ่น
โอ้ยผานนี่ถอดเนาะ
เออ
โผดมาผายมาเนาะโอ้
นี่จะเป็นหออันนี้ก็ปวด
โปรดภัยอาจารย์
มื้ออื่นนี่อาจารย์
อาจารย์จำศีลอยู่นั่นไป เรียกเอาเลย
เอิ้นจังไดเนาะบัดนี้
อาจารย์ป้อม เอ้ย
บ่ เฮาบ่ได้เอาหยังบ่ได้
ถ้าถือกำหัวที่17ก็สิมาหา
อันนี้แหละ อย่าจกปวดเอาเนาะอย่างดีเลยเนาะ
เพิ่นจำศีลอาจารย์ป้อมจำศีลอยู่ ครับ อาจารย์
จกปวดบ่อย่างดีเนาะอย่า
สาธุ ฮะ นี่บนนี้ก็เคยให้ถือตัว
บ่
แม่น
ให้อาจารย์ให้จับ
อาจารย์ป้อม
มาปวดมาผานลูกหลานในท้อโอ้ยใจแม่นดี
อาจารย์นี่เพิ่นถือปากกาถือกระดาษมาแล้วเขียนให้เพิ่นแหน่
ให้เพิ่นชื่อเนาะซื่อๆอยู่
มาปวดมาผานคนอันนี้นี่
ห่วยแม่น ห่วย
ให้จังซื่อๆ
มันตายแล้วบ่หายใจบ่นี่ เฮ้อ
เออให้จังซื่อๆอยู่เจ้า
ห่วย
นั่นเลย
อาจารย์ เฮ้อมีคนมาหานี่
มาปวดมาผานแน่นี่
FC
สาธุอาจารย์
สาธุอาจารย์นี่
สาธุอาจารย์
ปวดมาผานแน่นี่
พระพูดมาฐานในอาจารย์
นี่เอาปากกากับ
โปรดผ่านลูกหลานแน่
ผานลูกหลานนะจ้าโอ้ย
อาจารย์โอ้ยลุกจากจำศีลแล้วประเทศนี่
ยังทุกข์ยังจนเนาะ
อันนี้ยัง
บ่นี่กระดาษมาเพิ่นเขียนให้เบิ่งปวดผานวันที่10
อีกที่เราเว้ย
อาจารย์
คนละมอง
เขียนเลขเขียนเลข
สาธุอาจารย์โผดผายให้เด้อ
โอ้ยกลับมา
วันที่17สิมาสมนาบุญคุณให้แต่อาจารย์โผดผาย
เอายับเข้าไปไกลๆแน่มันสิถือฝน เออเอานี่อาจารย์ สาธุนี่เพิ่นมา ขอโศกขอลาภนำ เขียนให้เพิ่นสามตัวตรงๆเด้อโอ้ยเพิ่นมีฮอดอันนั้นตัวนี้
เออ
เขียนให้เพิ่น
เอาตรงๆเลยจ้ะเอา
เอามันออกบ่ล่ะนั่น
ออก โผดผายอาจารย์
เรียกเจ้าของลงล่ะอาจารย์ อาจารย์
เออมาแต่ทั้งผ่า
อาจารย์เรียกเจ้าของลงล่ะ
เออ ให้เลย
เรียกเจ้าของลงอ่ะ70อีหยังเกาะ
โอ้ สาธุ จ้ะ
แม่นๆเนาะ
โอ้เล
นี่เอาเลยเพื่อลง
ขลง
917
ให้เบิกลง
อีหยังเนินฟังหุ่นเพิ่นลงเอานั่นฟังหุ่น
ถือสีไทยแต่
904กับ70
เออ904กับ70
904 70อาจารย์เขียนให้เขาหลายๆอันในติล่ะนู่นๆกระดาษเขามีอยู่นั่นเขียนให้เขาสองคนวะ
นี่ นี่นี่
นั่น
โอ้ยขอให้แม่นๆเด้ออาจารย์แม่นก็สิมาหาอีกเลย
ขอให้แม่นเด้ออาจารย์เด้อ
อาจารย์จำศีลอุตส่าห์มาปลุกเอาได้นี่
17 ติดเจ็ดมาแท้เนี่ย
จำศีลมาปลุกเอาให้มีคิวๆเลยเด้ออาจารย์เด้อ
คิวเที่ยงๆเลยเด้อ
70 นี่เด้อ
พอได้น้ำแน่สามโต
917 ก็
เขียนสัดๆในเด้ออาจารย์
ตรงๆเลยเด้อ
97กับ19เจ็ด
ให้เบิ้งให้เบิ้งเอามาพี่
ทายดอกแล้วหายไปเอาใบไป
904กับ70
คือกันนั่นแหละ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้พลิกอีกทางหนึ่ง
คือกันคือกัน
917แล้วก็อีกอย่างไง
กับ
โอ้ย
597
597 แล้วก็ 19
กับ 19
โอ้แม่นแม่นเด้ออาจารย์แม่นแม่นเด้อจ้า
โอ้ยแม่นๆเด้อ
สาธุ
วันที่17มหมาเลยเนาะมาเลยแหละ
วันที่17เขาสิมาหา ออก
หา
<laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม